เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ กล้อง Discovery นะครับผม รุ่นนะครับ VT-Z นะครับ 4-16x44 SF นะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผม ลักษณะกล่องก็ดังภาพเลยนะครับผม นี่ครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ กับของแถมครับได้อะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับกล้อง Discovery นะครับ VT-Z นะครับ 4-16x44 SF นะครับผม ลักษณะดังภาพเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีวงล้อแถมมาให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ปรับหลาข้างนะครับ ปรับหลาข้างนะครับผม นี่นะครับ สามารถปรับได้ถึง 200 หลาถึง Infinity เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ปรับตั้งแต่ 10 หลานะครับผม คือซูมได้ตั้งแต่ 10 เมตรนะครับผม ปรับหลาข้างนะครับ ตัวนี้ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับผม เป็นแบบปรับนอก set zero ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ วิธี set zero ก็นี่นะครับ จะมี mark ตรงนี้บอกให้นะครับ ถ้าเรา set zero ก็หมุนมาที่0นะครับ ต้องใช้หกเหลี่ยมขันออกก่อนนะครับ ถึงจะ set zero ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปรับเสร็จก็กดลงเลยนะครับผม โอเค หน้าเลนส์จะอยู่ที่ 44 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อจะเป็นท่อแบบ 25.4 นะครับผม ระยะซูมครับ จะซูมได้ประมาณ 10 เมตรถึง 150 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ 10 เมตรถึง 150 เมตรนะครับ ตัวนี้ปรับสายตาได้นะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับผม โอเค นี่นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเส้นเล็งกันเลยครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ เส้นเล็งนะครับผม เส้นเล็งจะเป็นแบบ เหมือนจะเป็น2ชั้นนะครับ ดูนะครับ ตรงข้างๆนะครับผม นี่นะครับ เส้นเล็งจะมินดอทนะครับ ลักษณะดังภาพนะครับผม นี่นะครับ ถ้าส่องระยะไกลๆจะใสมากเลยครับตัวนี้นะครับผมสามารถเผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับตัวนี้สลิงมินดอทนะครับ โอเคนะครับผม สวยงามนะครับตัวนี้นะครับเรื่องความชัดความแจ๋วของ Discovery มัน แจ๋วอยู่แล้วนะครับผมใสแจ๋วอยู่แล้วนะครับชัดเจนใสแจ๋วอยู่แล้วนะครับผมกล้าการันตีกล้ารับประกันเลยนะครับความใสของ Discovery นะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของของแถมให้ในกล่องนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ หนึ่งนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ วิธีการปรับกล้องอะไรกล้องนะครับผม จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้นะครับ แถมไปให้นะครับ ขาจับรางนะครับขาจับรางจะเป็นแบบ11มิลนะครับท่านไหนที่ใช้แบบ20มิลก็สามารถบอกได้นะครับบอกทางร้านได้นะครับ ว่าจะเอาแบบ20มิลนะครับผม โอเคนะครับ ประแจ L นะครับหรือหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แถมไปให้นะครับภายในกล่องนะครับ ฝากะดกแบบ pop-up นะครับแถมไปให้หัวท้ายเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับดีดอย่างแรงเลยนะครับนี่นะครับ ดีดแรงมากนี่ โอเค ตัวนี้ก็เป็น ข้อมูลของกล้องนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมความยาวของกล้องก็จะอยู่ที่313มิลนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่562กรัมนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ผ้าเช็ดเลนส์นะครับเป็นของ Discovery นะครับกล้องตัวนี้เป็นกล้องแท้นะครับกล้องแท้ 100% นะครับหากไม่แท้ทางร้านจะยินดีคืนเงินให้3เท่าเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่หกเหลี่ยมแถมให้ภายในกล่องนะครับผม นี่ โอเค ก็ท่านไหนสนใจก็ ราคาจะอยู่ที่ 2,550 บาทรวมส่งฟรีนะครับค่าพื้นที่ห่างไกลเราไม่บวกเพิ่มนะครับสินค้ามีรับประกัน30วันนะครับหากซื้อไปภายใน30วันเสียหรือมีปัญหานะครับหรือ มีปัญหาทางด้านขนส่งนะครับผมทางร้านจะเปลี่ยนตัวใหม่จะเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 2,550 บาทนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ @JUKPPP นะครับผม @JUKPPP นะครับผมโอเคนะครับอย่าลืมเติมแอดนะครับผมด้านหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ